สวัสดีครับกิตติครับเอาที่ดินแปลงสวยมาฝากครับที่ดินแปลงนี้นะครับโอ้โหสวยมากๆครับเนื้อที่ทั้งหมดห้าไร่ครับ เดี๋ยวจะบอกตำแหน่งนิดนึง ที่กิตติยืนนี่คือที่ดินนะครับอยู่ตรงนี้อยู่ข้างหลังเดี๋ยวให้ดูนี่ ขับรถนะฮะถนนตัดใหม่นะครับไปนี่เลยครับอีกประมาณ หนึ่งกิโลก็ถึงวัดห้วยมงคลแล้วครับนี่ให้ดูฮะตรงนี้คือถนนตัดใหม่วิ่งจากห้วยมงคลนะครับไปถนนบายพาสก็เรียกว่า สี่เลนอะเนี่ยถนนบายพาสไปสี่เลนเข้าหัวหินแค่สิบสี่กิโลเองนะครับ ยิ่งทางตรงได้เลยได้ไปนี่วัดห้วยมงคลนี่ผมซูมที่ถนนแล้วนะที่ดินอยู่ตรงนี้ครับเป็นที่ดินของอันนี้ชาวบ้านขายเองเลยเดี๋ยวเราไปดูที่ดินว่าข้อดีข้อด้อยก็เสียมันเป็นยังไงนะครับที่ดินห้าไร่นะครับไปดูที่ดินดีกว่า วันนี้กิติเอาที่ดินแปลงสวยมาฝากเพื่อนๆนะครับโอ้โหนี่ฮะดูก่อนดูก่อนดูบรรยากาศก่อนให้ดูก่อนบ้านคนอยู่นี่ฮะบ้านคน นะครับนี่ ที่ดินตรงนี้นะครับมีทั้ง โฉนดคุดแดงแล้วก็มีทั้งนสสามกบอกกันก่อนนี่คือร้านค้านะฮะนี่มีร้านค้าด้วยทางเข้าทางนี้ครับ เนี่ยทางเข้าทางนี้ นี่ทำถนนเดี๋ยวเขาทำถนนเข้ามาที่ดินอยู่ใกล้นิดเดียวครับแปลงนี้สวยจริงๆนะครับเหมาะในการสร้างบ้าน เก็งกำไรก็ได้นะครับนี่ผมเดินไปเลยนะ นี่อ่ะดูเนี่ยบ้านคนหมดเลยเห็นไหม ตลอดเส้นทางถนนอ่าไปบายพาสอ่ะจากวัดห้วยมงคลไปหัวหินยิงตรงเลยครับถนนสี่เลนอย่างดีเลยครับ นะเพิ่งตัดขึ้นมาใหม่ ไปหัวหินแค่สิบสี่กิโลเองไปวัดห้วยมงคลหนึ่งกิโลนี่ฮะที่ดินอยู่ตรงนี้นะครับ เดินมาไม่กี่ก้าวเองฮะอ่ะผมให้ซูมให้ดูอีกทีหนึ่งเห็นไหมอ่ะกิตติจอดรถอยู่เห็นไหม เนี่ยถนนตัดผ่านจากวัดห้วยมงคลไปหัวหินเลย สี่เลนเลยจากตรงนี้ไปนะ อ่ะเพื่อนๆรับได้ตรงนี้สวยที่สุดแล้วครับ ราคานี้โดนแน่ๆเลยครับรับรอง นะ เนี่ยเดินไม่กี่ก้าวเองครับประมาณสัก ยี่สิบเมตรได้มั้งนะยี่สิบสามสิบเมตรก็ถึงเนี่ยดินอยู่นี่ จากตรงนี้เลยที่โล่งๆ
เดี๋ยวไปตัดเอานะ ก็ที่ดินจะอยู่ตั้งแต่หลังป่าปาล์มยาวขึ้นมาถ้าเอาห้าไร่ก็จะติดอ่าสวนปาล์มด้วยครึ่งหนึ่งส่วนข้างหลังมีสระน้ำเพื่อทำการเกษตรได้
อืม อืม เอาไปว่าชี้แบบนี้เลยนะ
ปาล์มเลยใช่
นี่ฮะต้นปาล์มสูงๆ นะครับ
ที่ดินจะไล่มาจากด้านหลังมานะตัดห้าไร่
อ่า โอเคนี่ฮะดูฮะ แล้วข้างหลังก็จะมีบ่อน้ำด้วยนะเพื่อนๆรับได้ไหมครับนี่ฮะที่โล่งๆตรงนี้นะฮะทั้งหมดเลย ฮะจากต้นอ่านับมาจากโน่นฮะต้นปาล์มสูงๆเดี๋ยวแบบนี้กว่าผมเดินไปหาดีกว่านะ ผมเดินแล้วผมชี้โล่งๆให้ดูนะครับ เนี่ยถนนอยู่นิดเดียวเองไหม แล้ว เข้ามานิดเดียวเหมาะในการสร้างบ้านครับ ที่อยู่อาศัยแล้วข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องห่วงเขาสร้างหมดครับนี่ที่ดินอยู่นี้นะครับ นี่เห็นไหมห้าไร่ นี่คือถนนสาธารณะนะครับตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับปรุงได้เพราะมันอยู่ในเนื้อที่เรานี่นี่อยู่ในคูนี่คูกั้นอยู่เห็นไหม คูน้ำกั้นอยู่ไปนู่นเลยฮะต้นปาล์มเห็นไหมพุ่มสูงสูง นั่นแหละไปนู่นนะครับทั้งหมดห้าไร่นะครับห้าไร่นะครับขายยกแปลงแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้นะเอาสองไร่เขาก็ขายนะ เดี๋ยวเขายอมแบ่งให้นะครับบอกกันในเนื้อวิดีโอเลยครับนะถ้าใครต้องการสองไร่ก็ขายไร่ละเจ็ดแสน ห้าหมื่นนะครับ แต่ถ้าใครเอายกแปลงโหลดให้เป็นแสนเลยพูดกันตรงๆเลยครับ นี่ฮะพื้นที่ฮะผมต้องเดินหมดนะ นะผมไม่ต้องเดินหมดอ่าเพื่อนๆมาดูได้เลยนู่นข้างหลังก็ถนนเห็นไหมนั่นนั่นนั่นเห็นไหมเสาไฟฟ้านั่นน่ะ นั่นเออเป็นถนนสาธารณะข้างหลัง นะครับ แล้วก็นี่ให้ดูฝั่งนี้ นะบ้านคนถนนเข้ามานะฮะเดินเข้าซอยแค่สามสิบเมตรเองครับ นะแต่ผืนนี้ไม่ใช่นะอ่าบอกซะก่อนโอ้โหผืนนี้เป็นล้านครับ นะโอเคนะผืนนี้เป็นล้านนะหันหน้าเข้าหาถนนนั่นน่ะเสาไฟฟ้าเห็นไหมนั่นน่ะนะ น่ะเสาไฟฟ้านั่นน่ะไปนู่นเลยครับวัดห้วยมงคล นะครับนั่นแหละแล้วเราก็นี่ฮะที่ดินเราเข้ามาสามสิบเมตรถึงหน้าดินเลยครับเนี่ยฮะจำนวนห้าไร่ ขาย แบ่งขายเขาก็ขายนะสองไร่หรือสามไร่ขายนะแนวที่ดิน เห็นต้นปาล์มนะไปนู่นเลยชักแนวไปนู่น ห้าไร่ยกแปลงนะครับลดให้เป็นแสนแต่ถ้าซื้อสองไร่หรือสามไร่ ราคาเจ็ดแสนห้าหมื่นบาท นะครับอ้าวดูหน้ากิติมั่งก็ได้นะครับอ้าว ครับกิติครับ จำได้นะครับวันนี้ถือว่าที่ดินแปลงนี้สวยมาก ข้อดีเขามีเยอะ หนึ่ง เข้าซอยเรียกถนนก็เจ้าของดินอ่ะเขาตัดก็ยอมตัดที่ดินทำเป็นถนนเลยนะครับอ่าให้ดูดินข้างหลังผมและดูหน้ากิตินะครับ เขายอมตัดถนนให้เป็นถนนสาธารณะเพื่อเข้ามาในดิน ของ แปลงที่ขาย นะครับ ไม่ต้องกลัวนะเราสามารถขับรถเข้ามา ถึงที่ดินเราเลยนะครับ ก็ดีคืออยู่ใกล้ถนนแค่สามสิบเมตรถนน เส้นหลักวิ่งจากวัดห้วยมงคล ไป ไปนู้นไปอ่าหัวหินสิบสี่กิโล ที่ดินวิ่งขับรถไป วัดห้วยมงคลหนึ่งกิโล ไม่ออกแปลงนี้กิติไม่รู้จะว่าไงแต่ว่าต้องซื้อยกแปลงนะครับอย่างน้อยซื้อสองไร่หรือสามไร่ ยกแปลงลดให้ ไร่ละเป็นแสน ถามว่าทำไมผมบอกไม่ได้ ต้องมาต่อรองกับเจ้าของ นะครับ แอดไลน์กิติมา ต่อรองกับเจ้าของเอง นะครับ ไม่ต้องไปซื้อผ่านนายหน้า ดู channel ThaiTime Channel กิติ ที่ดิน แอดไลน์กิติ กิติประสานงานส่งพิกัดให้ลูกค้ามาเจอเจ้าของที่ดินและคุยกันเองนะครับ กิติไม่มาด้วยนะครับ โอเคนะครับ ที่ดินแปลงนี้ถือว่าข้อดีเยอะ ข้อด้อยมีข้อเดียว นะครับ มีที่ดินกั้นอยู่หนึ่งแปลงอยู่ข้างหน้าที่ดิน แต่มันแค่ สามสิบ เมตรก้าวซอยมันแค่ สามสิบ เมตรถนนก็วิ่งต่อไปเป็นสี่เลนแน่ๆครับ อีกนิดเดียวครับ เลยตรงนี้ไปนะฮะ เลยหัวโค้งตรงนี้ไปก็กลายเป็นสี่เลนจากตรงเนี้ย ไปถนนบายพาสเขาตัดสี่เลนยิงตรงข้ามสะพานไปนู่นเลยฮะข้ามไปฝั่งถนนเพชรเกษมข้ามหัวหิน สิบสี่ กิโลผ่านไปอีกหน่อยก็เจอตลาดน้ำ สามพัน นามแล้วนะครับ ไม่เอาแปลงนี้กิติไม่รู้จะหาแปลงไหนมาให้แล้วนะครับ โอเคนะครับ คนไหนที่ดูกิติอยู่รีบแอดไลน์กิติเลยที่ดินแปลงนี้ไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่นหมายหมายถึงว่าซื้อสองไร่นะ หรือสามไร่ แต่ถ้าซื้อตั้งห้าไร่เลย ลดให้ไร่ละเป็นแสน เอาอย่างนี้นะครับ ไม่ซื้อแปลงนี้ไม่รู้จะซื้อแปลงไหนแล้ว ติดถนนลาดยางกระดาษโอ้โหอย่างดีเลย กิติตื่นเต้นจังเลย ปกติเราไปซื้อขนาดแถวเขื่อนกิติยังไปรีวิวเลยแปดแสนเก้าเขื่อนยางชุมอ่ะและตรงนี้มันใกล้หัวหินนิดเดียว แล้วก็น่าซื้อติดถนนลาดยาง สามสิบ เมตรค่าซอยนะครับ มาคุยกับเจ้าของที่ดินกิติตื่นเต้นแทนรีบแอดไลน์กิตินะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน ถามว่าทำไมกิติไม่เดินให้หมด เอาแค่นี้ก็รู้แล้วครับห้าไร่กว้างขนาดไหนก็รู้ใช่ไหมครับ ซื้อสองไร่ก็ขายสามไร่ก็ขายห้าไร่ลดเป็นแสน ซื้อ สองไร่ลดให้เหมือนกัน แต่เท่าไหร่ต้องมาต่อรองด้วยตัวเองนะครับ วันนี้กิติต้องลาไปก่อน อย่าลืมแอดไลน์มานะ รออยู่นะครับ สวัสดีครับ